สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการใหม่ คุยกับกราฟ101 ผม Athen แอดมินตัวน้อยผู้ดำเนินรายการ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การวิเคราะห์ภาพรวมตลาดคริปโตเคอเรนซีครับผม กับช่อง Athen นะครับ ก็วันนี้ บิทคอยน์ เกิดอะไรขึ้นนะ บิทคอยน์ ก็ได้ทำการ เด้งเนาะ มันมีเด้ง เดี๋ยว สักครู่นะครับ บิทคอยน์ ก็ได้ทำการเด้งขึ้นมาเนาะวันนี้ แต่ว่ายังมีแนวต้านขนาดใหญ่ก็คือเส้นสีชมพูเนี่ย ต้องไปดูในภาพวันนะ เส้นสีชมพูตรงนี้นะ แนวต้านขนาดใหญ่ ก็ตอนแรกเนาะวันที่ 26 เนี่ย วันที่ 26 พฤศจิกายนเหมือนจะขึ้นมาได้เนาะตรงเนี้ยถ้าซูมเข้าไปเนาะ มันเหมือนจะขึ้นมาได้ แต่ว่ายืนไม่ไหวเนาะทำท่าเหมือนจะยืนได้ แต่ว่าก็ตกร่วงไว้ฟิวตรงนี้ ก็ลงมาที่ประมาณ 42,000 เนาะประมาณ 42,000วันนี้ก็ได้ทำการ บวกขึ้นมาเนาะนิดหน่อยประมาณ 4% เนาะ ก็ดู bullish ดีนะ ส่วน RSI Bollinger Band นะครับ RSI Bollinger Band ก็ เขียวเนาะเขียว มีโมเมนตัมการซื้อเข้ามาเรื่อยๆ แต่ว่า RSI เนี่ยยังต่ำกว่า 50 สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือ RSI ในกราฟ 4 ชั่วโมงเนี่ยยังต่ำกว่า 50 นะในภาพระยะสั้นนะครับ ก็ระมัดระวังนิดนึง ส่วน MACD ล่ะ MACD ในภาพ 4 ชั่วโมงนะครับ 4 ชั่วโมงจะเห็นได้ว่ามันตัดกันแล้วเนี่ย ตรงนี้มันตัดกันนะ มันตัดกันแล้ว แนวต้านระยะสั้นก็ตรงนี้นะ แนวต้านระยะสั้นนะครับ นะ ปึ๊บ อันนี้ก็มาชนแนวต้านนะ ใช่ไหม เนี่ยแนวต้านระยะสั้นก็คือไฮนี้กับไฮนี้ ตอนนี้ก็เด้งมาชนแนวต้านเนาะ ก็จะมีแท่ง rejection ปฏิเสธราคาไปตรงนี้เนาะเรามาระวังนิดนึงนะ เพราะว่ามันเกิดสัญญาณที่ ดูอ่อนแรงเนาะ แต่ว่า Bitcoin ยังไม่ทำโลใหม่นะ เนี่ยตรงเนี้ยโลตรงเนี้ย โลที่ประมาณ 40,000 เท่าไหร่เนี่ย 48,600 ไม่ใช่ดิ 47,252 เนี่ย ยังไม่ทำโลใหม่ตรงนี้ก็คือยังไม่ confirm ว่ามันจะลงจะขึ้น แต่ว่าตอนนี้ผมมองว่ามันอยู่ตรงกลางทางนะ ว่ากำลังเลือกทางอยู่ว่าจะขึ้นต่อหรือว่าลงต่อเนาะ ก็ระมัดระวังนิดนึงนะสำหรับใครจะเปิดออเดอร์เนาะ คิดดีๆนะ ถ้าเปิดออเดอร์ตรงนี้ ผมจะไม่เปิดก็แล้วกัน อันนี้ไม่ใช่การแนะนำนะ แต่ส่วนตัวผมจะไม่เปิดออเดอร์แถวๆนี้เพราะว่า ราคามันอยู่ตรงกลางนะตอนนี้ก็ระมัดระวังนิดหนึ่งเนาะ อย่าเพิ่งตัดสินเนาะก็ต้องรอ confirm นั่น confirm นี่ก่อนเนาะก็ระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ สำหรับ Bitcoin ในภาพ4ชั่วโมงก็ยังอยู่ในขาลงนะแต่ว่ามีการเด้งเนาะ ถ้าพูดง่ายๆต่อไปในภาพวันนะครับภาพวัน ระยะค่อนข้างใหญ่นิดหนึ่งเป็นระยะกลางๆเนาะไม่ใหญ่มาก ภาพวันก็ยังเป็นขาลงเห็นๆเนาะตรงนี้ขาลง แต่โมเมนตัมการขายเนี่ยรู้สึกว่าเลือกทางไม่ได้เหมือนจะลดเดี๋ยวลดเดี๋ยวเพิ่มเดี๋ยวลดเดี๋ยวเพิ่มเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไร แต่ว่า แนวต้านเนี่ย แนวต้านจะลากอย่างนี้ก็ได้นะเนี่ยแนวต้าน เดี๋ยวนี้ก็ได้เหมือนกัน ปึ๊บ ถ้าแนวต้านสีชมพูนะแนวต้านสำคัญ แนวต้าน รองลงมาเนาะสีขาวนี้ตอนนี้ก็ยังไม่เบรกเนาะเป็นแท่ง rejection เนาะตอนนี้ ส่วน RSI นะครับ RSI ต่ำกว่า50นะ RSI เท่าไหร่เนี่ย RSI 39.81 ยังเป็นขาลงนะ MACD ก็เป็นขาลงนะต่ำกว่า0นะในภาพวันเนาะระมัดระวังนิดนึง เส้นแนวรับเก่าอะตรงเนี้ยเส้นสีเหลืองเนี่ยตกมาแล้วแล้วก็ กลับไป retest ยังเนี่ยไม่เข้าใจนะ รู้สึกว่า test แล้วหรือผ่านเอ้ยไม่ผ่านนั่นแหละ test เมื่อวันที่7เนาะ วันที่7ธันวาคมเนาะไม่ผ่านกลับตัวลงมาเนาะก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งเนาะ ภาพวันก็ยังเป็นขาลงนะระมัดระวัง ส่วนแนวรับตรงนี้ก็ไม่รู้ว่ารับอยู่ไหมเนี่ยแนวรับที่ประมาณ 48,400 เนี่ยประมาณเนี้ยแนวรับ volume profile ขาขึ้นเนี่ย ไม่รู้ว่ารับอยู่ไหมนะก็ต้องจับตาดูกันต่อไปเนาะมันอยู่กลางแนวรับพอดีเลยเนี่ย ก็อาการก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะในภาพวันเนาะก็ต้องระมัดระวัง แต่ถ้ามองว่าเด้งได้ไหมตรงนี้ก็เด้งได้นะอาจจะเด้งแล้วไปเลยก็ได้นะแต่ผมไม่มองอย่างนั้น ผมให้น้ำหนักไปทางลงมากกว่าเนาะเพราะว่า แนวต้านนะ มันมี2แนวต้านใหญ่ๆนะตรงเนี้ยถ้าเรากดดูเส้น VWAP นะ VWAP ที่ยอดเนี้ย 68,997 เนี่ยตรงนี้ เส้นแนวต้านสีชมพูเนี่ยก็ตรงเป้งเลยพอดีตรงนี้เนาะใกล้ๆเคียงกันเนาะ ส่วนแนวต้านต่อไปนะแนวต้านย่อยเนาะตรงนี้กดดูอีกรอบหนึ่ง ประมาณเส้นสีขาวนี่เลยประมาณ 51,000 เนี่ยประมาณเนี้ย แนวต้านก็จะประมาณนี้นะประมาณ 51,000 แนวต้านเส้น VWAP เนี่ย ถ้าเบรก 51,000 ไปได้ก็อาจจะ เป็นสัญญาณที่ดีเนาะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เห็นเนาะเพราะว่า เขาทิ้งเราไว้ตรงกลางอีกแล้ว ก็ อยู่เฉยๆนะตอนนี้ ไม่เปิดออเดอร์หรอกตอนนี้เพราะว่ายังไม่ confirm อะไร RSI ก็ Bollinger Band ก็ยังตัดลงอยู่นะ ต่อไปเป็น Total Market Cap นะครับ Total Market Cap ภาพวันก็ เป็นขาลงนะ RSI Bollinger Band ต่ำกว่า 50 นะระมัดระวังนิดนึงนะครับ เส้นแนวรับขาขึ้นสีเหลืองเนี่ย test ไปแล้วไม่ผ่านนะวันที่7วันที่ 7 เหมือนกันกับ Bitcoin เลย test ไปแล้วไม่ผ่านนะกลับตัวลงมาเนาะระมัดระวังนิดนึงนะสำหรับ Total Market Cap ภาพวันก็ยังเป็นขาลงนะครับ ต่อไปเป็น Bitcoin Dominance นะครับ กราฟไม่มา ครับมาแล้วครับ ต่อไปเป็น Bitcoin Dominance นะ Bitcoin Dominance แนวต้านก็เส้นสีส้มนี่เลย แนวต้านขนาดใหญ่นะ ถ้าแนวต้านทางเส้น VWAP ก็ ประมาณเนี้ย ประมาณ 43 เนาะ แต่ผม มองเส้น trend line ดีกว่าเนาะเดี๋ยวนะ มองเส้น trend line นะครับ แนวต้าน trend line ก็อยู่ประมาณนี้เนาะเส้นสีส้มเนี่ย ส่วนแนวรับอยู่ตรงไหน แนวรับอยู่ตรงนี้ 39.5 ประมาณนี้ 39.5.6 เนี่ยเป็นแนวรับสำคัญนะ ถ้าหลุดนั่นก็คืออาการไม่ดีเนาะ เป็นการ confirm ทำ lower low ใหม่เนาะ เพราะว่า Bitcoin Dominance เนี่ยมันไม่เคยลงต่ำกว่า เท่าไหร่เนี่ย ประมาณ 44 อ่ะเอ้ยไม่ใช่ดิ เดี๋ยวนะ 42.27 เนาะ มันไม่เคยลงต่ำกว่านี้ ก็ต้องระมัดระวังนิดนึง ถ้ามันลงมาต่ำกว่า 42.27 เนี่ย ก็คืออาการไม่ดีแล้ว แต่ว่า RSI Bollinger Band เนี่ย รู้สึกว่าเขียวเนาะ เหมือนมันจะ move ตัวออกมาจาก เส้น ข้างล่างเนี่ย เส้นแนวรับข้างล่างเนี่ยมัน move ตัวออกมาเนาะ ส่วน MACD เนี่ย เส้นสีน้ำเงินเนี่ย เหมือนจะมีเชิดหัวขึ้นเนาะ ก็จับตาดูกันต่อไป แต่ว่าภาพวันยังเป็นขาลงนะ RSI ก็ยังต่ำกว่า 50 นะ ตอนนี้ก็ระมัดระวังนิดหนึ่งสำหรับ Bitcoin Dominance นะครับ ต่อไปดัชนีค่าเงินดอลลาร์สหรัฐนะครับ ดัชนีค่าเงินดอลลาร์สหรัฐก็เป็นสามเหลี่ยมเนาะตรงนี้ ตรงนี้ก็กลายเป็นสามเหลี่ยมไปแล้ว เอ้าไม่โหลด เดี๋ยวนะ ทำไมเส้นไม่โหลดให้ สงสัยใช้ VWAP กับ US Dollar Currency ไม่ได้เนาะ มันเป็นสามเหลี่ยมนะตรงเนี้ย sideway sideway ออกข้างนะตรงนี้ แต่ว่าภาพวันยังเป็นขาขึ้นอะ RSI Bollinger Band เนี่ยเหมือนจะย่อตัวลงมานะตรงนี้ RSI Bollinger Band ย่อตัวลงมานะ แต่ว่า RSI ยังสูงกว่า 50 ในภาพวันนะครับ ดัชนีค่าเงินดอลลาร์สหรัฐก็ยังเป็นขาขึ้นนะตรงนี้ ก็ระมัดระวังนิดนึงเนาะสำหรับพวก Bitcoin อะไรเงี้ย ต่อไปผมจะมาดูเหรียญ Altcoin ให้นะครับ เหรียญ Altcoin แรกที่จะมาดูคือ Ocean นะครับ Ocean ภาพวันก็ยังเป็นขาลงนั่นแหละ ถ้ามองตาม ของ Action Zone ของลุงโฉลกนะครับ ก็ยังเป็นขาลงนะ อาจจะมีการย่อตัวลงมาเนาะ low ที่ไม่ควรหลุดนะตรงนี้เลย ประมาณเท่าไหร่เนี่ย 0.75 USDT อ่ะ ไม่ควรหลุดนะตรงนี้ ไม่ควรหลุดตรงนี้ ถ้าหลุดตรงนี้ก็คือสัญญาณไม่ดีเนาะ เพราะว่าตอนนี้มันทำ higher low higher low ตรงเนี้ย ไม่ควรจะหลุด แต่ว่า MACD เนี่ยตัดลงแล้ว อาจจะมีการย่อตัวลงมาเนาะ RSI ก็หักหัวลงเนาะ ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงสำหรับ Ocean แนวรับเทรนขาขึ้นตรงนี้เนาะก็แนวรับสีฟ้านี่เลย ก็ไม่รู้ว่ารับอยู่ไหมนะ แต่ว่าตอนนี้เหมือนจะตกมาแล้วแหละต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ ต่อไป CRV นะครับ CRV ภาพวันก็เป็นขาลงไปแล้ว CRV ภาพวันเปลี่ยนเป็นขาลงไปแล้วนะครับ RSI ต่ำกว่า 50 แล้วนะ RSI Bollinger Band ก็ move ตัวออกมาจากแนวต้านแล้วเนาะก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับสำหรับ CRV ต่อไปเป็น EVX นะครับ EVX ภาพวันก็ ยัง sideway อยู่นะ ผมมองว่า sideway นะตรงนี้ แต่เป็นอาจจะเป็น sideway down ก็ได้ตรงนี้ แต่ภาพตั้งแต่วันที่ 20วันที่ 20 กรกฎาคมเนี่ย มันจะเป็นขาขึ้นอยู่ เพราะว่ายังไม่ทำ lower low ใหม่เนาะตรงนี้ แต่ว่าตรงนี้อาจจะเป็น sideway เนาะ เจ้ามืออาจจะเก็บของก็ได้ ใครจะไปรู้ แต่ตอนนี้ผมก็ยังไม่เล่นนะ เพราะว่าเทรนด์มันไม่ชัดอ่ะ ก็เลยยังเนาะ RSI ก็ 50เนาะทรงๆอยู่ sideway เนาะก็ ยังไม่ต้องอะไรมากเนาะ ก็รอ confirm ก็ได้อะ สำหรับ EVX นะครับ ผมสรุปให้เป็น sideway นะครับ ต่อไป BAT นะครับ BAT ภาพวันก็เป็น ขาขึ้นนะ แต่ระมัดระวังการย่อตัวนะ เพราะว่ามันตกเส้นแนวรับขาขึ้นไปแล้วเนี่ย ที่ไม่ขึ้นชันๆตรงเนี้ย มันตกไปแล้วเนาะ RSI Bollinger Band เนี่ย move ตัวออกมาจากแนวต้านแล้วเนาะ ก็ หักหัวลงอีกแล้ว อาจจะต่ำกว่า 50เนาะ ระวังระวังนิดนึง ส่วน MACD ก็ตัดลงแล้วนะ แต่ยังไม่ตัดศูนย์ยังไม่ confirm ขาลงเนาะ อาจจะ confirm ภายใน 2-3 วันก็ได้ หรือว่าจะเป็น sideway ออกข้างก็ได้เนาะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าให้เรามาระวังสัญญาณขายนะ มันมีสัญญาณขายอยู่นะ สำหรับ BAT นะครับ ต่อไป AAVE นะครับ AAVE ภาพวันก็เป็นขาลงเนาะ RSI ต่ำกว่า 50 อ่ะ ตัวนี้แนวต้านก็แนวต้านสีเหลืองนี่เลย แนวต้านขนาดใหญ่เนาะ แนวรับก็ตกไปแล้ว ตรงนี้แนวรับสีเขียวตกไปแล้วเนาะ ก็ ไม่ต้องไปลุ้นอะไรมากนะตอนนี้ ต่อไป Litecoin นะครับ Litecoin ภาพวันก็เป็นขาลงเต็มตัวไปแล้ว RSI ต่ำกว่า 50 นะครับ MACD ต่ำกว่า 0 เนาะ สำหรับ Litecoin นะภาพวันก็เป็นขาลงไปแล้ว ต่อไป POW นะครับ Power Ledger นะครับ ภาพวันก็เป็นขาลงไปแล้วแหละ MACD ตัดศูนย์ไปเส้นหนึ่งแล้ว bearish trend นะครับ Action Zone ชี้เป็น bearish trend นะครับตอนนี้ RSI Bollinger Band ก็ move ตัวออกมาจากแนวต้านนะ ก็ตอนนี้ RSI Bollinger Band ก็อยู่ในแนวรับ แล้วก็หักหัวลงเนาะ ก็ระมัดระวังนะครับสำหรับ Power Ledger ต่อไป ADA นะครับ ADA ภาพวันก็เป็นขาลงนะตอนนี้ ADA ภาพวันขาลงนะ RSI Bollinger Band อยู่ในแนวรับเนาะระมัดระวังนิดนึง RSI ก็ต่ำกว่า 50 ด้วยในภาพวันก็ยังเป็นขาลงนะครับ MACD ก็ต่ำกว่า 0 นะ เป็นขาลงนะครับตัวนี้ ต่อไปเป็น Bitcoin Cash นะครับ Bitcoin Cash ภาพวันก็ยังเป็นขาลงเนาะ เป็น sideway down เนาะตรงนี้ทำ lower low ใหม่ตรงนี้ในภาพตรงนี้ ทำ lower low ใหม่แล้วก็เส้นแนวรับขาขึ้นเนี่ยตกไปแล้ว ส่วนแนวรับต่อไปนะ แนวรับต่อไปก็ตรงนี้เลย ใกล้ใกล้แล้วแหละใกล้จะถึงแนวรับแล้วแหละนิดเดียวเนาะแนวรับที่ประมาณ 12,000เนาะ RSI Bollinger Band ก็ move ตัวออกมาจากแนวต้านแล้วก็ต่ำกว่า 50 นะ MACD ต่ำกว่า0เนาะเป็นขาลง ต่อไป Polkadot นะครับ Polkadot ภาพวันก็เป็นขาลงนะ เป็น sideway down ในภาพประมาณนี้นะ ภาพเนี่ยตั้งแต่วันที่ 28 September เนี่ยภาพประมาณนี้ยังเป็นขาลงนะ แต่ว่าภาพใหญ่เนี่ยเป็นขาขึ้นอยู่ภาพใหญ่มากๆยังเป็นขาขึ้น แต่ว่าผมมองว่าจุดนี้ไม่ควรจะทำอะไรเนาะเพราะว่าเราอยู่ตรงกลาง มันอาจจะลงไปได้อีกหรือว่ามันอาจจะขึ้นก็ได้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ ผมก็บอกได้แค่นี้แหละอ่ะแต่ RSI เนี่ย RSI Bollinger Band move ตัวมาอยู่ที่แนวรับนะครับ RSI ต่ำกว่า 50 นะตอนนี้ก็ยังเป็นขาลงเนาะMACD ก็ตัดศูนย์ลงนะเป็นขาลง ต่อไป Doge นะครับ Dogecoin ก็เป็นขาลงนะภาพวัน RSI move ตัวออกจากราคา เอ้ยไม่ใช่ move ตัวออกจากแนวต้านนะยังเป็นขาลงอยู่นะ RSI ต่ำกว่า 50 ก็ยังเป็นขาลง MACD ต่ำกว่า 0 นะครับ เป็นขาลงนะครับ ต่อไป YFI นะครับ YFI วันนี้เกิดอะไรขึ้น YFI ก็ภาพวันยังเป็นขาลงเนาะตรงนี้ ภาพวันยังเป็นขาลงนะครับRSI Bollinger Band ก็ move ตัวมาเป็นอยู่ในแนวรับเนาะต่ำกว่า 50 ก็ยังเป็นขาลง MACD ต่ำกว่า 0 นะครับ เป็นขาลงนะครับสำหรับวันนี้นะครับ รายการคุยกับกราฟ 101 ของ Athen แอดมินตัวน้อยก็ มีข้อสรุปเพียงเท่านี้เนาะสำหรับภาพรวมตลาดคริปโตเคอเรนซีแล้วก็เหรียญเอาคอยต่างๆเนาะหากท่านใดชื่นชอบก็สามารถกดไลค์กดติดตาม กดแชร์เข้าไปในเพจ Facebook ก็ได้ครับ ก็จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ท่านใดอยากจะสนับสนุนก็เข้ามาในห้อง Discord เนาะมาร่วมวิเคราะห์ภาพรวมตลาดกันเนาะแลกเปลี่ยนมุมมองความคิดเห็นกันเนาะสำหรับวันนี้ผม Athen แอดมินตัวน้อยลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับผม